Ira Channel สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีก็จะพาทุกคนไปดูอัปเดต ดอกดวงในสวนของมีนะคะ เพราะว่าน้องเขาเริ่มบานกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีคงจะ ตัดแต่งกิ่งน้องชุดใหญ่เพื่อที่ว่า 1 เดือนต่อจากนี้ค่ะ น้องเขาจะได้ออกดอกทันในช่วงของฤดูหนาวนะคะ สวัสดีค่ะ CEO ตัวน้อย <laughs> มาช่วยมามีเหรอคะ ไหนหนูชอบดอกอะไร อ่ะแนะนำดอกหน่อยเร็ว อันนี้ดอกมาโซละนะคะ เบบีดมสิ How was it? หอมใช่ไหมคะ
ตอนเด็กๆหนูก็ดม
ใช่ ดอกในสวนเราดมได้จับได้นะคะ เพราะว่าสวนเราเป็นสวนออร์แกนิกนะคะ เราจะไม่ใช้สารเคมีในการฉีดพ่นเนาะมีก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นอันตรายกับเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงแน่นอนค่ะ หอมไหมคะ นี่
หนูหอม
อันนี้ต้นบีชอปนะคะ นี่เห็นไหมน้องก็ออกตูมออกดอกใดๆเป็นขึ้นทรงพุ่มขึ้นมากับกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็น2ต้นในสวนของเราจะเป็นต้นยี่สุนนะคะ ต้นยี่สุนก็จะมีกลิ่นหอมเป็นกุหลาบไทยเนาะ แล้วก็บริโอซ่านะคะ นี่น้องรอบานอยู่ โอ้ย โอเค อันนี้น่าจะเป็นโป๊ปจอห์นพอลนะคะ <laughs> โอเค โซนด้านในนี้นะคะ เราตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะเคลียร์สวนกันชุดใหญ่เลย นะคะ นี่ อันนี้โซนน้องๆนะคะ ตอนรับมาน้องอายุ4เดือน ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดนะคะ แตกยอดแตกใดออกมา นี่ เดี๋ยวเซตนี้นะคะ เซตนี้มีจะให้เขาบาน แล้วก็ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วจะลงกระถางเลย ส่วนเซตนี้ก็จะรอให้เขาออกดอก1รอบก่อน อีกสักรอบก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยลงกระถาง ก็น่าจะเป็นสักเดือนหน้า อันนี้เซตนี้ก็น่าจะเป็นอีกสัก2วีคประมาณนี้นะคะ โอเค ไปดูโซนถัดไปค่ะ ใครที่กำลังมองหา น้องคาตาลินะคะ มีจะให้เขาดูตอนเขาตูมนะคะ ตอนเขาตูมเขาสวยมาก เห็นไหม ทำไมไม่โฟกัส อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะคะ ก็ตูมเท่าหัวแม่มือเลยนะคะ แต่พอผ่านไปประมาณ 4-5 วัน น้องก็จะบานได้เท่านี้ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวมีจะรอดูช่วงฤดูหนาวดูนะคะ ตอนนี้มีจะตัดแต่งกิ่งเขาก่อน เวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ย มีจะตัดให้เท่าๆกันทั้งหมดนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เป็นทรงพุ่มเนาะ อันนี้ Double Delight นะคะ หอม แล้วดอกก็จะเป็นไล่สีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบดอกดกนะคะ กลิ่นหอม นี่นะคะ แนะนำเลยตระกูลมอนทั้งหลายนะ อันนี้เป็นมอนสุโขทัยนะคะ ออกดอกดกมาก กลิ่นหอมแรงนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเขาจะเอาไว้ใช้ทำชานะคะ นี่ Pride of Jane Pride of Jane ก็น่าจะเป็นสปีชีส์เดียวกับคาตาลิค่ะ หัวเราะอะไรจ๊ะ หัวเราะอะไรอะ
เวลามีเสียงอีกแล้ว
ข้างในนะคะ ข้างในเป็นAll for Love นะคะ Notting Hill อันนี้จำบ่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นQueen of Elf Queen of Elf นี่ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ออกดอกเป็นช่ออย่างนี้นะคะ โอ้ อันนี้ร่วงละ ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ หอมละมุนละมุน อันนี้ Beatrice มี Patience Patience อีกอันนึงนะคะ ก็หอมเหมือนกัน อันนั้นก็ ดอกดกบานทนนะคะ อุ๊ย เราเจอ โอ๊ย เจ็บอะ โอ้ไม่ได้ เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดแล้วกัน อันนี้นะคะ ก็เป็นผลพวงจากช่วงก่อนที่มีพายุเข้านะคะ ฝนตกเยอะเนาะ แล้วเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสวนเราก็จะมีใบที่เจอ อะไรอะ พวกเชื้อราอะไรพวกนี้บ้างนะคะ ก็เด็ดทิ้งนะ นี่ โอเค ลงดินก็จะเป็น Radio Time ของเรานะคะ แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็น โอ้ ตุ่มดอกเต็มเลย Princess Kaori นะคะ สีจริงของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงพาสเทล สวยมาก กลีบนิ่มนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอาซูซี่นะคะ โอ้ ใหญ่มาก บานแบบดูดิเอล่า ใหญ่มาก จริงๆแล้วน้องกลีบจะมีแบบชั้นกลีบจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าฟอร์มด้วยความที่มันแบบ อาจจะไม่ใช่ฤดูเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ โอ้ เลื้อยไปไกลละ เดี๋ยวต้องทำค้างให้เขาใหม่นะคะ CPM โอเค โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน ICU ยุคแรกของเรานะคะ ซึ่งก็จะมีบางต้นที่เราย้ายไปไว้ข้างบ้านแล้วนะคะ ซึ่ง เขาก็จะมีการเจริญเติบโตค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ต้นนี้ อีมิเลียนกิลลอตนะคะ หอมมาก นี่ มาโซนกระถางดินเผาละจ้า โซนนี้นะคะ ก็ยังจะยกให้ กาเบรียลโอ๊กนะคะ เป็นที่หนึ่งในใจ ออกดอกดกบานโทนฟอร์มดอกไม่ได้พังนะคะ ก็ คือซื้อมาฟอร์มเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ซึ่งก็จะไปลุ้นช่วงฤดูหนาว มีก็อยากเห็นว่าฟอร์มฤดูหนาวเขาจะปังกว่านี้หรือเปล่านะจ๊ะ ต้นสูงๆนี่นะคะ ต้นนี้สูงประมาณอกมีแล้วนะคะ เป็นมอนไกลกังวลนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพู หอมๆเลยอะ คือเดินห่างจากตรงนี้สัก10เมตร 20เมตรก็ยังได้กลิ่นนะคะ อันนี้เป็นโซนน้องใหม่ทั้งหมดนะคะ ของเมื่อประมาณกี่เดือนที่แล้วก็จำไม่ได้ละ หอมใช่ไหมคะ อันนี้ก็หอมนะคะ อันนี้ชัวเอ็มมานูเอลเบบี้ลองดม
วิ
<laughs> ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไร หอมไหมคะ ดมสิ
ก็มันนิ่มไง หางก็มันนิ่มมันเลยเตะ
หอมใช่ไหม แน่ เห็นไหม นี่เกรไนท์โอ้ย เหี่ยวแล้วอ่ะ ดอกเขาใหญ่มาก ดอกประมาณนี้เลยอ่ะ ฟอร์มก็ดีนะ โอเค อันนี้โซนซุ้มนะคะ โซนซุ้มก็มีดอก ออกมาเยอะแยะมากมายแล้ว เดี๋ยวเราจะ
นี่ก็หอมนะแม่
หอมแล้วค่ะ อันนี้มองเคอร์ค่ะ ใช่ มองเคอร์ นี่
อะไรอ่ะ
มูนสโตนค่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
มูนสโตน เดี๋ยวเรารอดอก มูนสโตนเป็นตัดดอกนะคะ แต่ว่าหนามเขาค่อนข้างเยอะมาก
อุ้ยสีแดงก็หอมนะ
ๆ สีแดงตัวนั้นไม่หอมค่ะ Red Baccarat เขาไม่มีกลิ่นค่ะลูก
แบบ
เบบี้ลองดมนี่ ลองดมนี่ อับราฮัมดาร์บี้ หรือโอ๊บแม่ก็ไม่แน่ใจ
มันเป็นพ่อแม่กันเหรอ หอม
หอมใช่ไหมคะ โอเค นี่ดูกิ่งกระโดงเขาใหญ่มาก
ดูดิ
เห็นไหมคะ
โอ้ บานยังไม่บานเลย
กิ่งกระโดงใหญ่มาก ลำต้นเขาเท่านิ้วก้อยหมามีเลย
นี่ก็แบบนี้
<coughs> โอเค และโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนใหม่ที่เราจะนำเสนอ ซึ่งเรามีคลิปหนึ่งนะคะ ปกติแล้วเนี่ย เราอะเคยเอากระถางไปไว้ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ ซึ่งพอเราเอากระถางไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ ปรากฏว่าแดดเขาได้รับแดด แดดในช่วงสายถึงบ่ายนะคะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะรับแดดช่วงเช้าจนถึงเที่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงของแดดอ่ะอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งข้อแตกต่างก็คือ พอเราเอามาไว้ฝั่งเนี้ยน้องอะค่ะ อย่างยกตัวอย่างต้นนี้นะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ตรงนี้
ต้นนี้ตอนที่อยู่ ICU โซนแรกนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีแค่กิ่งเดียวเลย ไม่มีใบสักใบเลยนะคะ แต่พอเราเอามาไว้ฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเอ่ย แสงค่อนข้างจ้านะคะ ตอนนี้ประมาณ 11 โมงนะ เนี่ยเขาแตกกระโดงออกมาแล้วนะคะ แล้วก็แตกตาข้างออกมาด้วยนะคะ ซึ่งนั่นแปลว่าแดดฝั่งเนี้ย ดีกว่าแดดฝั่งนู้น นะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ตอนนี้ร้อนมากแล้ว เดี๋ยวมีจะไปทำงานสวนกันต่อ เราก็จะไปตัดแต่ง ชุดใหญ่นะคะ เพื่อที่ว่าน้องๆเขาจะได้ ออกดอกบานทันในช่วง ฤดูหนาวนะคะ บ๊ายบายเบบี้ บ๊ายบายกัน
บายบายมั่ว
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะทุกคน
เอาขึ้นค่ะ